กันทำอะไรอ่ะ นอนเหรอ
นอนครับนอนเลย ดูวอลโรบอท
ดูมันวันระบอก
ใครเป็นแฟนคลับวอลโรบอทก็
พี่การอ่านตัวจริงเลย
ยอมสารภาพมาซะดี
ตัวจริงเลยกันนะ
ผมพูดเล่นนะคะ ถ้าใครที่เล่นวอลโรบอทอ่ะ
วันระบอกอ่ะ
แล้วทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าไททันทุกคนมีตัวไหนบ้าง คุณมีไททันตัวไหน ใครที่ไม่มีไททันก็ไม่เป็นไร
ใครที่ยังไม่มีไททันก็ไม่เป็นไร ใครที่เล่น Free Fire กับกากใครที่อยู่ rank บอล
ใครที่อยู่แรงบอล
ใคร
โปรดสารภาพมาซะดีๆ
คำถามก็คือใครเล่น Free Fire แล้วอยู่ rank บอล ที่การเข้าไปเจอคนแรก
ศูนย์
ถูก แล้วคำถามต่อไปใครอยู่ rank Diamond
ผม ใช่ไหม
คำถามต่อไปใครเล่นยังเล่น Free Fire ไม่ได้ยังเล่น rank ไม่ได้เลย
นัชชา
ถูก คำถามต่อไป
ใครที่กากที่สุด
ใครที่กากที่สุด
นัชชา คนไหนที่เล่น
จบ
Free Fire และตอนและชอบหัวร้อนบ่อยมากที่สุด
บักตุน
บักตุน
ใช่บัก
จบ